คำถามต่อไปครับยอดฮิตเราสอนยังไงครับเออไอกระตุ้นพัฒนาการเนี่ยเราสอนยังไงนะครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะสอนยังไงเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็คือจะมีการประเมินก่อนประเมินโดย
อืม
พยาบาลของเรานะครับนั่นก็คืออาจารย์แตนของเรานะครับจบปริญญาโททางด้านพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทางด้านสุขภาพจิตเวชแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ในการจบก็คือทางด้านออทิสติกซึ่งก็ตรงตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะถนัดทางด้านการประเมินด้วยนะครับแล้วก็จะประเมินก่อนนะครับวิเคราะห์แล้วก็วางแผนกับผู้ปกครองร่วมกันเลยว่าคอร์สที่เหมาะสมณตอนนี้สำหรับน้องคือจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับผู้ปกครองเห็นด้วยไหมอยากจะเร่งเรื่องอะไรก่อนนะครับแล้วก็จะมาอธิบายเลยว่าคอร์สเป็นยังไงนะครับอ่ะครูแตนมีอะไรเสริม
อืม อืม ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ บางคนบางท่านนะคะ หาข้อมูลจากในเว็บไซต์หลากหลายกันมาเลยทีเดียว หรือบางคน อ่า ไปโรงพยาบาลนั้น เคยไปโรงพยาบาลนี้ แต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจ มีการเอ๊ะอะอยู่หรือเปล่านะคะ อ่า ก็โรง เอ่อ โรงเรียนของครูแตนเนาะ ก็ยินดีนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่า walk in เข้ามาปรึกษาหรือจะโทรมาเพื่อนัดหมายกับครูแตนในการที่พาลูกๆของท่านนะคะ มาเช็ค อ่า อ่า หรือว่าได้รับการประเมินพัฒนาการได้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่พยาบาลที่ เอ่อ เป็นของครูแตนนะคะ ก็จะมีนักจิตในร่วมการประเมินด้วยนะคะ ครูยุทธของเรา แล้วก็เวลาทำกิจกรรม สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตกลงในเรื่องของการเลือกมาเรียนหรือว่ากระตุ้นกับเราที่นี่นะคะ เราก็จะมีการวางแผน อ่า กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนาะ เพื่อวางเป้าหมายของลูกว่า เอ่อ อยากจะให้ลูกไปในแถว ในแนวทางไหนนะคะ ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคลายความกังวลไปหลายๆเคส แล้วก็เคสที่ในโรง โรงเรียนของเราเนี่ยส่วนมากนะคะ ก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจนถึงแบบใกล้เคียงในการที่แบบหายเลยก็ว่าได้นะคะ ก็จะมีหลายๆเคสนะคะ มีการแชร์ประสบการณ์ไว้ในคลิปก็มีเนาะ
ผมจะขอแนะนำว่าเออสามารถเข้าไปดูใน YouTube เดี๋ยวจะขึ้นให้เลย YouTube สถาบันเพาะฝันนะครับอ่าแต่ว่าต้องพิมพ์ชื่อเต็มๆนิดนึงกระตุ้นพัฒนาการโดยสถาบันเพาะฝันก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่เรา
อืม
ถ่ายทำไว้นะครับมีค่อนข้างเยอะเลยหลายคลิปนะครับจะเห็นเป็นรูปรูปธรรมมากกว่านะครับว่าเเราสอนยังไงนะครับเดี๋ยวบางทีเราพูดไปอันนั้นก็คือเชิงทฤษฎีที่ครูแตนเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะครับในในทางการที่ปฏิบัติเนี่ยผมแนะนำว่าขอรบกวนทุกท่านนะครับ
อืม อืม
เข้าไปดูใน YouTube Channel ของเรานะครับเพื่อจะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับว่าการเรียนการสอนของเราเป็นอย่างไรนะครับ
อืม